สวัสดีครับมื้อนี้
เอาหนึ่งใส่
มี อ้ายจากชลบุรีครับเป็น
โอ้คักจังครับ อยู่พุ่นล่ะ
เพิ่นมาขายสนูให้พ่อการครับหัวหน้าเผ่าเฮาครับมื้อนี้ อันนี้เป็นคันเท่าไหร่ครับอ้ายเนี่ย
อันนี้เป็นคันร้อยสี่สิบแปดเซนครับเกือบเกือบร้อยห้าสิบครับ
อ๋อ นี่ครับ สาย สายถูกใจผู้ใหญ่บ้านครับผม
คือพยาบาลดาคอครับ
<laughs> โอ้ยเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนลั่นไปแล้วครับเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่ดังขึ้นฮอดบ้านผมไหม ไอ้บ้านผมอยู่แถวไอ้ใต้เสาไฟทางไปสำราญทางไปโลตัส
พูดอ่ะ
อู้ดังดังไกลครับ
เห็นหรอ
ตอนแรกว่าเป็นของผู้ใดมันของไอ้ซิโร่บ่ดังแบบนี้นะคือว่า นะครับของอ้ายแล้วครับผม สุดยอดครับ อย่าไปเบิ่งบ่าวอยู่ กระบะนะครับ ไทยกระบะ
แบบงามเลย
แบบงามครับผม อันนี้เป็นจุฬา
นี่มีเท่าไหร่
นี่เป็นจุฬามีเท่าไหร่เนาะ
ไม่ได้ดิ่งไหม
แมน
สูบบ่ใส่หางบ่ครับไอ้
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ สีสมคือกันทั้งใส่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
เฮ้ยบริการเป่ามาเลย
ต่อมาเลยครับผม อันนี้เป็น เมตรเท่าไหร่ครับไอจุฬาดดวงนี้
จุฬาส่วนลบเมตรสี่สิบ
เมตรสี่สิบนะครับ
จุฬาส่วนลบ
นี่ครับ
สวยไหมนี่
เอาเปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยวผมลองกัน
นี่ครับมาเบิ้งสนุกง่ายแล้วครับผม
คือมันมัด คือมันมัดก็ได้ มัด
ครับสุดยอดครับ
ใจป่ะถูกใจป่ะ
สุดใจสายจวดแบบหัวหน้าเผ่าครับผมใน นี่สนุน้อยครับ ครับ
เอาอะไร
อันนี้เป็น
แบบงาม
พุ่ม
ละเอียดละเอียดดีนะ
ไหม
โอ้เรียนละเอียดดีเลย
ได้ไหมผมเนี่ย ผมทักกันขาดให้
นี่ครับ
แบบงาม
แบบสวยนะครับผม
สี่บาท
เบิ่งสอง อันนี้ยังการล้านบ่
เอ่อพ่นเอาพ่นสีใส่ไอ้
นี่วาว
นี่เบานี่เรามาปล่อย
วาวนก
เบาไอเอาขึ้นให้ให้ท่านผู้ชมมึงเนี่ย
นี่ยัง เปิดเนี่ย
ใบน่าจะใบไอ้กล้อง ซันซิวใบขวดสาผมครับ
โอ้
ครับผม อันนี้เป็นว่าวประเทศเวียดนามน้ำครับผมเห็นใน TikTok ดูอยู่
น้ำเล่ากัน
เวียดนามนะครับ เป็นว่าวลูกครึ่งครับ
ผู้เอาคือสัก เดี๋ยวน้ำเรา
คนเฮ็ดเป็นคนไทยครับ แต่ว่าว่าวเป็นสไตล์เวียดนามครับลูกครึ่งครับผม
โอ้ยคือขักวัน
อืม
คนเนี่ยคนเนี่ยน้ำน้ำอยู่เขาบอกมาจ้าน้ำเด้อ เดี๋ยว
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเอาบอกบอกสมมาเบิ่งไอ้ดวงสมมาเบิ่ง
สีสมนั่นสายเบาเอื้อนได้สองห้องใส่ก็ได้บ่ใส่หางก็ได้
นี่ครับ
จับไปไปไป
ใครสนใจครับ เดี๋ยวผมจะบอกไอ้
สายเบา รถคันนี้ก็ขึ้นได้เนี่ยอยู่ได้เนี่ยเอาไปร้องก็ได้บ่เชื่อ เอาเชือกตัวนี้ไปร้องที่แหละตรงนั้น
คุณก้อนได้
นี่ครับ
แบบงามเลย
แบบสวยครับ นี่ครับ จะออกทรงบุรีรัมย์ครับผมทรงบุรีรัมย์
เท่าไหร่ เม็ด
เมตรเท่าใดเนี่ยแหละมาแต่มา
เม็ดหนึ่งเหรอ
เมตรยี่สิบเมตรหนึงนี่แหละ อันนี้เป็นทรงบุรีรัมย์ครับ คือส่วนตัวนี่ผมมักทรงบุรีรัมย์เพราะว่าขึ้นแล้วงามงามผมมัก
เบาดีเฮ้ยมึง
ใส่ผู้ใส่หยังไงเบิ่งเบิ่งอยู่
เดี๋ยวแล้วประมาณนี้
นี่ครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นี่ครับหัวหน้าเขากำลังจะ มัด นะครับผม
กันเขา กันไหมขาด
แมนครับ นี่ละ
ไม้นั่นบ่ขาดเด้ <laughs> ไม้นั่นมิตรดาเด้
<laughs>
<laughs> ตายบ่คือ
หยอดเกา หยอดกาวใส่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันทานนั่นได้เลื่อน ไอ้เขาสั่งมันก่อน
อันนี้เป็นเบา
หยอด
ตัวใหม่ครับทรงพระหลวงครับผม
โอ้ยอันผู้อันผู้ทายทำมาท่านขอโทษ
เขา เขาตัวนู้น
นี่ครับ
ตัดออกได้เฮ็ดรอๆได้เด้อ
อืม
ครับผม นี่ครับไอ้เพิ่นทักเข้าสนุครับ
ตักกันกาด
ผู้ทายทำก็โพดไปยี่ดี
กัน
อ่า
ขาดไว้จักหน่อยก็ยังดี
มันสิได้ อันนี้ให้ผู้ทายทำนะบอก
นะครับ เอาบาวฟี่ครับค่าค่าโฆษณาครับบาวฟี่ดวงหนึ่งครับผม นี่ครับบรรยากาศ
เจอเขาหยอดกาวกาสร้างออกก็ได้เนาะที่จะ
หยอดผมก็หยอดคือกันล่ะครับ
สร้างแล้ว
ได้ครับ
แต่มีแต่โอกาสหาทางละหยอด
เออหยอด
ของผมติดไว้
เอาที่จะเอากาวกาสร้างมาติดหยอดไว้
กาวกาสร้าง
แต่ว่าก็ต้องมึงว่าอันไหนมันต่ำมันอันนี้ถ้าเกิดตัวมาสั่งมัน
เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับเฮ็ดเรียนเงินบ้านๆเด้นี่
อันนี้มันสิบ่อันนี้ยาว
ครับผม
บ่ได้หรูหราเด้
บ่เป็นอย่าง
ไม่ได้รู้ละครับผม
ตัดออก
ฮะ
เฮ็ดเรียนเป็นบ้านๆ
เจ๊ตัดออก
เอาใบอันเลื่อยตะเล็กที่ไหน เอามากันนะ
เอาไฟแช็กกูไปใส่คำไปว่างั้นน่ะ นะไฟแช็กกูอะ
อันไหนล่ะ อันนี้
นี่น้ำเงินสีน้ำเงินไปน้ำเจ้าวะ
ไอ้สนุตัวนี้นะครับ ผมลืมบอก เมส
เอา
โอ้ ผมบอกแล้วนี่แหละ
เออ
นี่อย่างลงมา
บ่มีเด้อล่ะ
ว่าผมบอกว่ารถไฟอยู่หั่นน่ะ
ไอ้เราบอกแล้ว
มันมันอยู่ไส
นี่ครับ
ไม่นี่
มาเนี่ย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 
เวลาทรงพระหลวง
เดี๋ยวเครื่องมัน
บรรยากาศครับ อยู่บ้านตับเตาครับผม หน้าพุ่งที่รบครับ แต่อีกจักสองสามมื้อสิเอาเปล่าไปขายอยู่ข้างหน้ากันติดตามได้นะครับ เด้อ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ซับจางแล้วนะครับผม
เอาแล้วหยอดมาหยอดนะ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาเนื้อก่อนนะครับ
โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้ตัวไงวะครับปลาเวียดนาม
เออตัวแรกอะ
โอ้ในไทยครับไอ้เพราะเพราะว่าอยู่หัวหน้ามาท่านจะมา
บ่เฮาทางกันจังหยอดเนาะเพราะว่าถ้าเฮาเลื่อนได้
ได้ได้ได้ครับผม
ถ้าเฮาเลื่อน ขึ้นเลื่อนลงได้นะ
เตะ
ถ้าเฮาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ถ้าทางปีกแล้วซั่นเนาะ
อ๋อ
นี่ครับผมตามหามาโดน
ถ้าไปหยอดเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้แล้ว
เสือกสายพานครับ
มันก็เลื่อนบ่ได้
ผมไปเบิ่งใน Shopee เกินลาซาด้านี่สองร้อยสามร้อยนะครับ
มันแล้วแต่น้ำหนัก
แล้วแต่น้ำหนักอืม
อันนี้หกขีด
อันนี้หกขีดนะครับผม
ย้อนได้ดวงหนึงพอดีแม่นบ่
โอ้ยจะปล่อยลงไปขอย่านแต่ว่ากูพอแล้ว
เออ
มีการสาวลงแล้วแหละ
ว่าเนี่ย หาเอ้ย
บ่มีขอต่อขอต่อก็สิอยู่สุดๆของมัน
มันอยู่ได้หลายปีว่าไอ้เสือกสายพานซุมนี้
แม่นว่าแต่จะหาแบบว่าหาปูนหาหยังให้มันคุยนะกันหาเบ้าหาหยังกันไล่ลงไป
อืม
ต่อเฟียงเป็นได
ต่อเพียงหยังขาดแล้ว
ฮะ
ต่อเพียงขาด
ตายบ่
บ่แม่นเสือกเด้ขาดเต่าต่อเฟียงขาดน่ะ
เออ
หาเอ้ยอันบักนั่นเด้ข่อยเอาไป ต่อเฟียงบ่ขาดแต่ว่าเชือกข่อยขาด
เออ
เออบอกเอ็นน่ะ
อันนี้ต่อเพียงขาดแล้วผมบอกเลยจูดไฟบ่ติดเลยนี่จูดในเบื้องรถนี่
โอ้ยตาย อ๋อ
นี่ครับทดสอบครับ
เนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นบ่น่ะ
ตายเว้ย
หดเขาไว้เลยน่ะจูดไฟบ่ติดเลย
นี่ครับ
ตรงนี้กันว่านี่ลุกบึ้มๆรถนี่ ยามมันคุยปลามันสิคุยไปมันสิมาคุยหม่องนี้ปลาตัดออกแล้วมันสิไม้ออกกันบ่
พอเฮ็ด
ปลาตัดออกแล้วเอากาวตาสร้างรูดให้
เฮ็ดหม่องเกี่ยวมันวิธีไหนเกี่ยวมันเกี่ยวตัวนี้
นี่บ่
เออ
เอาผม
ฟันแล้วเด้อ
นี่ดิ
โอ้ก็ฟันไปทีละข้างไปเรื่อยๆ
เนี่ยง่ายสิล่ะ
โอ้ยหาเอ้ยฟัน
มันสิเฮ็ดยากหยังไง
ว่าจะมัดไว้แน่นๆนี่
บ่ต้องงัดแน่น
ไอ้
บ่
ให้มันรูดได้
ไอ้ครับ
ครับ
เอาบักสมมาร้องได้บ่ให้
ตัวที่ต้มบ่
แม่นครับ
ได้
มาถ่ายคลิปนะครับ
ได้ได้ได้
อ๋อขอบคุณครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อี พี สองครับ